สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่ถูกหวยเนี่ยถึง2ครั้งและได้รับเงินเนี่ยไปสูงถึง114ล้านบาทเลยครับ โดยข้อมูลดังกล่าวนะครับถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์นะครับโดยกองฉลากพลัสนะครับโดยกองฉลากพลัสนะครับมีการแชร์นะครับข้อมูลของผู้ที่ถูกรางวัลที่1กับทางกองฉลากพลัสเนี่ยมา3รายนะครับรายแรกนะครับก็คือคุณโยเซฟนะครับถูกไปทั้งหมดเนี่ย5ใบเป็นเงิน30ล้านรายที่2นะครับก็คือคุณกั๊กนะครับถูกไป2ใบเป็นเงิน12ล้านและรายสุดท้ายนะครับชื่อว่าคุณเกมนะครับถูกไป1ใบเป็นเงิน6ล้านแต่จุดสังเกตเลยนะครับก็คือคุณโยเซฟนะครับคุณโยเซฟนะครับถ้าเกิดว่าไปดูประวัติในการซื้อสลากที่ลอตเตอรี่พลัสเนี่ยก็เคยถูกรางวัลไปแล้วนะครับเมื่อเดือนมีนาคมนี้เองครับโดยเดือนมีนาคมนะครับถูกไปทั้งหมด14ใบเป็นวงเงินเนี่ย84ล้านบาทนะครับซึ่งกับว่ารวมกับงวดล่าสุดที่ถูกไป30ล้านเนี่ยเป็นว่าคุณโยเซฟเนี่ยถูกรางวัลที่1 2ครั้งนี้เป็นวงเงินสูงถึง114ล้านบาทเลยนะครับก็คือ114ล้านนะครับก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับก็ในตอนนั้นนะครับคุณโยเซฟเนี่ยได้มีการเผยนะครับว่าตัวเลขเนี่ยที่เขาได้มาเนี่ยก็จากที่คุณพ่อของเขาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลนะครับก็เลยเอาเลขห้องนั้นนะครับเอามาซื้อหวยนั่นเองทำให้คุณโยเซฟเนี่ยถูกรางวัลที่1นะครับก็หลังจากเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับถูกเผยแพร่ไปในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับหลายๆคนนะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับบางคนนะครับก็แสดงความเห็นในเชิงที่ว่าการที่ถูกรางวัลที่1เนี่ยค่อนข้างยากมากเลยนะครับและการที่คนคนหนึ่งนะครับจะถูกรางวัลที่1ถึง2ครั้งภายใน1ปีนะครับเพราะงวดแรกเนี่ยเขาถูกตอน มีนาคมและถัดมาไม่กี่เดือนเนี่ยก็ถูกอีกแล้วเนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่เกิดขึ้นค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็เลยตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเนี่ยถูกจริงๆหรือเปล่าเพราะก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับในการขายฉลากนะครับออนไลน์ประมาณนี้หลายๆที่นะครับก็เลือกที่จะโปรโมทการขายลอตเตอรี่แพลตฟอร์มของตัวเองนะครับโดยที่การแจกรางวัลที่1ให้กับใครหลายๆคนนะครับซึ่งไม่มั่นใจว่าคนคนนั้นเนี่ยจะถูกรางวัลที่1จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อสงสัยของชาวเน็ตนะครับว่าเนี่ยโอกาสในการถูกประมาณนี้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นการโปรโมทหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อสงสัยนะครับ ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับการที่เราเนี่ยจะถูกหวยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับยิ่งผมเนี่ยค่อนข้างเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเกือบจะทุกงวดเลยนะครับก็ถูกไม่บ่อยมากนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการถูกเลขท้ายมากกว่านะครับถ้าเกิดว่ารางวัลใหญ่ๆเนี่ยยากมากๆเลยครับและการที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะถูกรางวัลที่1ถึง2ครั้งนะครับภายใน1ปีเนี่ยยิ่งยากเป็นคูณ2คูณ3คูณ4เลยนะครับไม่แน่ใจว่าไปบนที่ไหนเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยว่าบนที่ไหนเนี่ยก็รบกวนแจ้งผมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะได้ไปบนบ้างนะครับก็เคสนี้นะครับผมคิดว่าค่อนข้างยากแหละอาจจะไม่ใช่หรือเปล่านะครับอันนี้ในความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับครับและกับเพื่อนๆคนอื่นนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ